สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการใส่นี่นะครับ ท่อ กันลมครับกันเสียงเข้าในรถครับโรคประจำตัวของ Honda นะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็จะมีท่อยางนี่ครับ ท่อลมมีหัวท้ายนะครับ สีเขียวกับสีดำสีดำจะทำมนๆมาครับ เอาไว้ต่อกับทางด้านสีเขียว นะครับแล้วเราก็จะมาทำการ แย่เข้าไปในรูเนี่ยนะครับ แหกนี่ครับแหกแหกมา ตรงข้างในนะครับจะมีรูแล้วก็สอดท่อนะครับ เรามาดูกันนะครับนี่ครับเราก็จะแหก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 มันออกมานะครับ มันจะเห็นรูมันครับ ก็จะแทงไอ้นี่เข้าไป มันจะยากหน่อยไอ้นี้มันถอดยาก นี่ครับเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมีเจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็มีนี่ครับ น้ำยาหล่อลื่น เดี๋ยวนะทางไหนวะ ชึบเดี๋ยวเอาทางเขียวเข้าไปก่อน นะครับ แย่เข้าไปเลยครับ ชวบ นะครับนี่ครับมาถึงนี้แล้วครับ ปิดนี่ก่อน นี่ครับการต่อนะครับ นะครับดำกับเขียวนะครับ หมุนครับ คู่มือเขาบอกว่าให้หมุนตามเข็มนาฬิกา โอเคเข้าแล้วครับ นี่ครับแย่เข้าไปเลยครับมานี่แล้วครับ นี่ครับนะจะแข็งขึ้นเลย นะจากนิ่มๆนะนี่ตรงนี้นิ่มๆนี่ครับ นิ่มเงี้ยครับ นี่แข็งครับสอดท่อไปแล้ว เวลาปิดประตูครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ปิดไม่ได้ครับจะตึงครับปิดนิ่มมากเลยครับ มาลองดู นี่ครับต่อไปอีกอัน ต่อไปเรื่อยๆครับ จนมันสุดครับ ถ้ามันสุดนู่นปุ๊บมันจะแย่ลงไปไม่ได้แล้วก็แย่ลงไปข้างล่างนี้ใหม่มีรูตรงนี้อีก แย่ไปเลยครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะสุดได้แค่นี้ครับเพราะมันเป็นหักมันแย่ลงมาไม่ได้แล้ว แต่เราก็จะแย่ตรงนี้ลงไปแล้วก็ตรงนี้ก็มีรูอีกนะแล้วก็แย่อันนี้ลงไปข้างล่างตรงนี้ครับแย่ลงไปข้างล่าง ตรงนี้ก็แย่ลงไปข้างล่างข้างล่างมันจะร้อยไปถึงนู่นเลยครับ
เลย มีรูนะครับ มีรูนะครับดูชัดๆครับ นี่ครับอะไรที่มีรูแย่เลยครับ อุ้ยแย่แรงครับอย่ารูขาด เอาเลยครับ ลื่นเปรต เมื่อกี้ทางนี้มาที่อะไรวะลืมเลยเขียว สีเขียวมาทางนี้เราก็เอาเขียวลงไปข้างล่าง ครับ นี่ครับถ้ามันขัดๆก็ ยาหล่อลื่นนะครับ มันจะขัดเอาน้ำยาหล่อลื่นก่อน หยอดเลยอ้าวชิบหายแล้ว ไม่ห่วงนะครับห่วงลำโพงครับ อื้อหือปื๊ดปื๊ด อีกมาอีก ต่อนะครับ หมุนครับ จริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกครับมันแค่แหกแล้วมันจะสวมกันเองมันจะแน่นครับ โอ้ยไปลึกแล้วทำไม อย่างเรื่อยๆครับจนสุดนะครับ ถึงไหนวะ โอ้ถึงนี่แล้ว ท่านผู้ชมนี่ถึงนี่แล้ว โอ๊ย ต้องรอเล่นมาสักหน่อย ยังไม่ได้ โอเคครับ ลึกๆไปเลย ถึงไหนแล้วเอ้ยโอ้มาถึงนี่แล้วสุดยอด เชียร์ดอก เหมือนจะตัน เหมือนจะไปไม่ได้แล้ว ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นแล้ว สุดแล้ววะ เฮ้ยเอามาถึงนี่เอง อีกนิดเดียวก็จะถึงข้างบนแล้ว ถึงไหม ไม่ถึง หักเลย ไม่ถึงแน่นอนครับเพราะว่ามันมาไกลมากเลย
โอเคครับหลังจากที่เรา ทำการใส่ท่อไปเรียบร้อยครับต่อเรียบร้อยครับนวมแข็งขึ้นเลยครับ เราก็จัดทรงให้มันเข้ารูปให้สวยๆเหมือนเดิมนะครับนี้เราลองปิดกันดู นี่ครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะต้านครับ นะครับ นิ่มเหมือนเดิม ไม่แข็งครับ ลองใช้ดูครับเดี๋ยวต้องลองไปวิ่งดูว่าลมมันจะเข้าไหม โอเคครับ